สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูผัดพริกกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้ครูผัดพริกจะพาเด็กๆ มาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้น และห้องเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะงั้นพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาคารเรียนเซนต์ปีเตอร์กันค่ะ หรือที่เราเรียกว่าอาคารประถมนั่นเองค่ะ ซึ่งอาคารเรียนนี้นะคะจะมีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยการประกอบด้วยห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ค่ะสำหรับห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ห้อง ซึ่งอยู่ในชั้นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องเรียนกันนะคะ ไปค่ะ และตอนนี้นะคะเมื่อเราเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาในอาคารนะคะ ก็จะเห็นห้อง ของหนึ่งทับหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆค่ะก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนนะคะ เด็กๆจะต้องถอดรองเท้าวางเรียงไว้บริเวณด้านหน้าของห้องนะคะ และเด็กๆจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าห้องเรียนค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้ามาในห้องเรียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะนั่งที่ประจำของตนเองเลย และที่สำคัญเด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ และไม่ลุกเดินไปคุยเล่นกับเพื่อนๆด้วยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนของป หนึ่ง นะคะ และตอนนี้ครูพิกจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นทั้งเจ็ดห้องกันค่ะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูปราณีเรืองประโคน ชื่อเล่นชื่อคุณครูเอล เป็นครูประจำชั้นของห้องป หนึ่งทับสาม รักและห่วงใยใส่ใจเด็กๆทุกคนค่ะ คุณครูเอลจะสอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ และวิชาการงานค่ะ คุณครูเอลรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเลยนะคะ ที่จะได้พบกับเด็กๆที่น่ารักทุกคน และขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนของเราค่ะ ซึ่งในตอนนี้ คุณครูได้จัดเตรียมกิจกรรมสนุกๆไว้สำหรับเด็กๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่านิทาน การปั้นแบบต่างๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ ว้าว ชอบเต้น ชอบร้องเพลง เก่งมากเลยค่ะ ในระหว่างนี้เด็กๆควรมีการเตรียมตัวสำหรับการเปิดเทอม นั่นก็คือการฝึกตื่นนอนตอนเช้า เพื่อให้มาทันโรงเรียน และฝึกอ่านหนังสือทุกวันด้วยนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือ การดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของเด็กๆ ในช่วงโควิด เด็กๆควรสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะเป็นเด็กเก่ง เด็กดี มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ คุณครูเอลขอฝากให้เด็กๆติดตามช่อง MV Kids ของทางโรงเรียนด้วยนะคะ รับรองได้ว่าเด็กๆจะได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานแน่นอนค่ะ วันนี้เด็กๆรู้จักคุณครูเอลแล้ว ครูเอลอยากรู้จักเด็กๆบ้างค่ะ โดยให้เด็กถ่ายวิดีโอ แนะนำตัวเองส่งมาให้ครูเอลทางไลน์ ครูเอลจะรอชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย